เหงื่อเยอะเท่ากับ burn ดีจริงเหรอ <laughs> ก็อยากจะบอกครับว่าสิ่งนี้ไม่จริงครับไม่ใช่นะเป็นสิ่งที่หลายๆคนอาจจะยังเข้าใจผิดอยู่นะครับที่มาตัดสินการ burn ด้วยเหงื่อที่ออกมาเนี่ยถ้าออกมามากแสดงว่าเรา burn ดีมากถ้าแทบไม่ออกเลยแสดงว่าเราไม่ burn เลยซึ่งไม่ใช่ครับเพราะถ้าเกิดว่าเป็นแบบนั้นคนที่ออกกำลังกายในที่เย็นอย่างในฟิตเนสที่เปิดแอร์เย็นฉ่ำๆก็ <laughs> ไม่ได้ผลกันสักคนสิครับซึ่งอย่างที่บอกครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยการที่เราจะมาดูนะว่าการ burn เนี่ยมันจะเกิดยังไงนะครับเอาในแง่ของหลักการทำ cardio ก่อนนะครับก็คือเราไม่ได้ดูที่เหงื่อแน่ๆเราจะดูที่ระดับการเต้นของหัวใจต่างหากครับถ้าเกิดว่าระดับการเต้นของหัวใจเราเนี่ยเราดีขึ้นเร็วขึ้นและไต่ไปถึงจุดที่เรียกว่า burn zone ได้นั่นแหละกระบวนการ burn ก็เกิดขึ้นแล้วครับโดยไม่จำเป็นที่จะต้องมานั่งดูที่เม็ดเหงื่อก็ได้โอเคไหมครับและถ้าเกิดว่าบางคนเนี่ยโอ้ยยังเข้าใจแบบผิดๆอยู่มีความรู้สึกว่าเฮ้ยเราออกกำลังกายแล้วเหงื่อไม่ออกดังนั้นเราไป cardio เราก็ต้องใส่เสื้อแบบหนาๆใส่อะไรแบบ เอาให้มันแบบร้อนที่สุดเพื่อจะทำให้เราเหงื่อออกมากๆผมบอกเลยถ้าเกิดว่าเราทำแบบนั้นมีสิทธิ์ตุย <laughs> เพราะว่าเดี๋ยวเราเป็นลมก่อนนะครับไม่ใช่อะไรนะเอาในแง่ของการทำ weight training กันบ้างนะครับ weight training เนี่ยกระบวนการ burn มันจะเกิดได้ก็ต่อเมื่อเนื้องานในการทำ weight เราดีก็คือเราเสริมสร้างกล้ามเนื้อดีโฟกัสกล้ามเนื้อโดนและกล้ามเนื้อนี่แหละครับคือเตาปฏิกรณ์ในการเผาผลาญไขมันชั้นดีของร่างกายถ้าเราเล่นดีเราเสริมสร้างกล้ามเนื้อได้กระบวนการ burn ก็ถึงจะดีมากๆไม่ได้มาดูที่ปริมาณเหงื่อนะครับถ้ายังไงผมขอฝากคลิปนี้ได้ด้วยเราจะได้ไปปรับใช้และเข้าใจกันให้ถูกสมัยโอเคนะครับ